เรื่องของครูนี้มีการนำเสนอในหลากหลายแง่มุมแล้วก็หลากหลายมิตินะครับคุณผู้ชมยังจำภาพยนตร์ชื่อดังในอดีตอย่างเรื่องสตรีเหล็กได้ไหมครับ มีหนึ่งตัวละครคนหนึ่งครับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทีมวอลเลย์บอลสาวประเภท2จังหวัดลำปางนั่นก็คือคุณครูบีนั่นเองนะครับวันนี้ไทยรัฐทีวีมีโอกาสเดินทางไปพูดคุยสัมภาษณ์เปิดใจกับครูบีหญิงเหล็กหัวใจแกร่งถ่ายทอดทุกเรื่องราวชีวิตยิ่งกว่าที่เราได้รับชมในภาพยนตร์ติดตามจากรายงานโดยคุณกฤติกร ธนมหามงคลครับ
หลายคนเขาว่าถ้าเลิกเลี้ยง หมาเลิกทำกีฬาเธอต้องรวยแน่เลยเธอต้องไม่เป็นหนี้แต่สิ่งเหล่านี้คือครูขัดไม่ได้ครูทำไม่ได้ครับ ก็คงจะต้องอยู่กับเขาเงี้ยไปตลอด ครูรักวอลเลย์ครับ
พรทิพย์เขื่อนสุวงศ์ครูสอนวิชาพละศึกษาโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยจังหวัดลำปางวัย 54 ปี เธอคือตัวจริงของครูบีสตรีเหล็กที่โด่งดังในนามครูทอมบอยใส่แว่นตาสอนวอลเล่สาวประเภท2จากภาพยนตร์ดังเรื่องราวในหนังเล่าถึงช่วงชีวิตหนึ่งที่เธอได้เป็นโค้ชทีมลูกยางชายกึ่งหญิงจังหวัดลำปางคว้าเหรียญทองในกีฬาแห่งชาติปากน้ำโพเกมเมื่อ 18 ปีก่อน บุคลิกห้าวๆกับความสำเร็จจนเป็นภาพยนตร์ดังแต่ความจริงไม่มีใครรู้ว่าครูบีมุ่งมั่นใช้วอลเลย์บอลที่จะสร้างคนให้เป็นคนมาตั้งแต่ 31 ปีก่อนแล้วตั้งแต่สมัยเริ่มเป็นครูใหม่ๆด้วยจุดยืนความเป็นครูในแบบฉบับของตัวเองที่อยากเห็นเด็กๆได้รับการยอมรับจากสังคมมากกว่ามุ่งเน้นแค่วิชาการ เธอเจ็บเข้าทรวงอกทุกครั้งที่ผู้คนในแวดวงศึกษาธิการไทยม้างเมินพูดจาดูถูกและไม่ให้ความสำคัญกับการเล่นกีฬา เพราะบทเรียนจากการกีฬาทำให้ลูกศิษย์ของเธอประสบความสำเร็จมาหลายต่อหลายรุ่น
ทุกคนมองว่าการกีฬาเป็นเรื่องไร้สาระ ในความรู้สึกของครูบีนะ คือแข่งก็แค่นั้นน่ะ แข่งเพื่ออะไร ไปแข่งทำไม ทำไมไม่ย้ายไปอยู่โรงเรียนกีฬาเล่า ครูว่ามันเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปหรือเปล่าการกีฬาเป็นการทำให้คนเกิดการรวมกลุ่มทำให้คนรู้จักคำว่าแพ้หรือชนะ
ตำนานจุดเริ่มต้นสตรีเหล็กไม่เคยคิดย่อท้อเธอเชื่อมั่นเสมอว่ากีฬาคือทางออกหนึ่งของสังคม แม้เงินสนับสนุนด้านกีฬาจากกระทรวงศึกษาธิการมีไม่มากนักแต่เธอพร้อมออกค่าใช้จ่ายด้วยตัวเองเพื่อลูกศิษย์ของเธอ ทุกวันนี้ครูบียินยอมกู้หนี้สินปีละกว่า 200,000 บาทมากว่า 10 ปีแล้ว ส่วนหนึ่งเป็นค่าส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันรายการต่างๆ และค่าอุปกรณ์ แม้ติดหนี้ไม่รวยเงินทอง แต่ครูบีรวยความสุขที่ได้สร้างคนจากกีฬาที่เธอรัก
ปีหนึ่งเราแข่งขันแค่รายการเดียว2รายการ เด็กก็ไม่พัฒนามากขึ้นกว่าเดิมแล้วครับความที่ครูจิตวิญญาณครูบีเป็น ครูกีฬาครูบีก็อยากให้เด็กนั้นมีความสามารถด้านการกีฬาในเฉพาะเด็กที่มีความสามารถด้านนี้มีพรสวรรค์ด้านนี้เพราะฉะนั้น มันต้องค่าใช้จ่ายสูงเรื่องนี้ แต่ถามว่าพอใจไหมก็มีครูบีก็มีความสุขนะมีความสุขในเรื่องของการเป็นหนี้พูดง่ายๆเหมือนกันเถอะ <laughs> ถ้าแล้วเด็กได้แข่งขัน
ทุกวันนี้ครูบีสตรีเหล็กพรทิพย์เขื่อนสุวงศ์ใช้ชีวิตเรียบง่ายกับคุณแม่ที่ยังมีชีวิต กับสุนัขที่เธอรัก และส่งเสริมวอลเลย์บอลให้นักเรียนอย่างสุดความสามารถที่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งจะทำได้ อาจมีคนไม่มากนัก ที่สนใจเรื่องของเธอในปัจจุบัน แต่ชีวิตครูบีตัวจริงยิ่งใหญ่กว่าในภาพยนตร์